ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เป็นนิยายสำหรับ fanfic fan-made fan fiction หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เป็นของแฟนคลับที่เขียนขึ้นมาตามเนื้อเรื่องของต้นฉบับ แล้วนำบทมาดัดแปลงตามความชอบของตนเอง เป็นสิ่งที่แฟนคลับได้ทำขึ้นมาสำหรับนิยายบทนี้ ผมก็ได้ทำการขอจากคนแต่งแล้วนะครับ และผมก็ได้รับอนุญาตมาแล้ว ผ่านการตกลงกับคนแต่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหาอ่านดู ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับคงจะไม่มีมาดราม่าแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ ณตอนนี้เบนิมารุก็ได้มายืนอยู่ต่อหน้ายามูซา และยามูซาจึงได้กล่าวขึ้นมาว่าเจ้าเองงั้นเหรอคนที่บุกเข้ามา เฮ้อเฮ้อเป็นแค่ชิจินแท้ๆแต่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะเจ้าน่ะ ยามูซาเขาได้เอ่ยออกมา น้ำเสียงของเขานิ่งเงียบเฉย แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเองก็กำลังตื่นกลัว พลังของยักษ์แดงที่อยู่ตรงหน้ามันเหนือขอบเขตของจินตนาการของยามูซ่าไปเสียแล้ว ยามูซ่าคว้าดาบสีฟ้าน้ำเงิน รูปร่างเหมือนกับว่าเป็นผนึกน้ำแข็ง อันเป็นอาวุธประจำตัวของเขาออกมาอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวเท่านั้น ตัวของยามูซ่าได้พุ่งเข้ามาไกลด้วยความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับมนุษย์แล้วมันก็สุดยอดก็จริง แต่ว่าสำหรับเบนิมารุแล้ว มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นัก ขยับรวดเร็วกว่ายุงที่เทมเพสนิดหน่อยเอง เบนิมารุเขาใช้ดาบกูเลนได้รับการโจมตีนั้นเอาไว้ เหงื่อไม่ไหลสักหยดเลยด้วยซ้ำทักษะในดาบของยามูซ่านั้นก็สามารถแช่แข็ง สิ่งที่สัมผัสกับดาบของเขาให้กลายเป็นก้อนน้ำแข็งเป็นผนึกลงไปในชั้นผิวของมันได้ แต่พูดแล้วมันก็เป็นเหมือนกับมวยผิดคู่ น้ำแข็งของยามูซาก็แพ้ภัยไฟของเบนิมารุตรงๆ ดาบกูเลนของเบนิมารุได้ร้องคำรามออกมา มันไม่ใช่เสียงที่รับรู้ได้ทางหู แต่คือเสียงกรีดร้องของเปลวเพลิงทามิน เลเจนด์บางส่วนนั้นมีความรู้สึก ดาบของเบนิมารุเองก็คันเนื้อคันตัวอยากจะต่อสู้อยู่เหมือนกัน หลังจากที่ไม่สามารถทำอะไรกับเบนิมารุได้ตัวยามูซาได้กล่าวออกมาว่าชีแช่แข็งมาได้งั้นเหรอ งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง ยามูซาเขาบ่นอย่างไม่พอใจ แต่นั่นก็เพื่อที่จะซ่อนความหวาดกลัวเอาไว้เท่านั้นแหละ เขาได้เปิดใช้งาน artifact ที่จอมมารเคแมนได้มอบให้มา ในตอนนั้นเองตัวของยามูซาอีกคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมา มันเป็นเหมือนกับยามูซาทุกประการทั้งพลังและแกนเวทมนต์ออร่า หรือแม้แต่อาวุธในมือ สิ่งนั้นก็คือดอเพลเกงเกอร์ฝาแฝดเจ้าปัญหา สามารถสร้างเงาสะท้อนที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา ถ้าโดนลมก็ต้องมีเหนื่อยหอบกันบ้างนั่นแหละ ยามูซาเขาได้คิดแบบนั้น ยามูซาเองได้สร้างร่างกายสองร่าง และได้หัวเราะออกมาอย่างผู้ที่เหนือกว่า ทั้งสองนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาทางอากาศ หมายที่จะจัดการกับยักษ์แดง เบนิมารุจัดทั้งสองข้างด้วยการขนาบเข้ามา ในจังหวะนั้นที่คิดว่าอยู่เหนือกว่าแล้ว แต่ว่าความมั่นใจนั้นก็ถูกพังทลายลงย่อยยับในพริบตาเดียว เพียงแค่ยักษ์แดงได้ถอนหายใจเท่านั้นเองร่างแยกฝาแฝดของยามูซาก็ร่างกายแตกสลายกลายเป็นชิ้นเนื้อสยอง artifact ในบางทีก็สามารถเลียนแบบได้สุดยอดเกินไปจนน่ากลัว เบนิมารุที่ทำลาย artifact นั้นลงไปเขาได้กล่าวออกมาว่าให้ตายสิถ้าสู้แต่กับศัตรูที่อ่อนแอแบบเจ้าแล้วข้าจะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเบนิมารุเขาได้พูดออกมาอย่างเหนื่อยหน่าย ตัวของเบนิมารุนั้นมีความคิดที่ว่าหากว่าแข็งแกร่งขึ้นก็ต้องท้าทายกับตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมขึ้นไปเรื่อยๆ ในช่วงนี้เบนิมารุก็เริ่มชอบการท้าทายกับผู้บริหารคนอื่นๆแล้วชนะมาบ้างแล้วสถิติก็คือแพ้ให้กับเวเรลาและเสมอกันกับไซเกออน ชิออน และดีอาโบส่วนคนที่เหลือก็ชนะมาหมดแล้ว ทางด้านของเวเรล่านั้นแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นกำแพงที่สูงใหญ่ที่ต้องใช้เวลานานสเกออนรายนั้นก็แข็งแกร่งราวกับว่าเป็นสัตว์ประหลาดพรสวรรค์และการบิดเบียนมิตินั้นมันยอดเยี่ยมเกินกว่าที่จะกินกันได้ลง ชิออนและดีอาโบก็เสมอกันเพราะว่าคือผู้ถือครอง ultimate skill เหมือนกันแม้ว่าจะเกือบแพ้ดีอาโบก็จริง แต่ก็ยังไม่ได้พ่ายแพ้เสียทีเดียว ส่วนผู้บริหารฝ่ายต่อสู้คนอื่นๆ เบนิมารุก็ชนะมาได้หมดแล้ว แม้แต่สามสาวปีศาจผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นเองก็พ่ายแพ้อย่างง่ายดายนั่นคือความแตกต่างของผู้ที่มีและผู้ที่ไม่มี ultimate skill ขอบเขตของพลังมาต่างกันสุดขั้วเบนิมารุได้คิดเอาไว้แล้วว่าถ้าหากว่าปีศาจพวกนั้นมาในจุดเดียวกันกับตน ตนก็อาจจะสร้างไม่ได้สักบาดแผลแน่ๆ ที่สามารถเอาชนะพวกเธอมาได้ก็ลากเลียดแทบตายแค่ไหนแล้ว หรือก็คือในเชิงสรุปแล้วเบนิมารุก็คือ1ใน3ผู้บริหารที่แข็งแกร่งที่สุดของริมารุ อันดับที่1แน่นอนว่าต้องเป็นดิอาโบคนนั้น เขาคือคนเดียวในหมู่ของพวกผู้บริหารที่ไปถึงยศราชา หรือก็คือหลอดนั่นเอง ตอนที่ดิอาโบได้รับสัญญานามนั้นเบนิมารุเองก็ได้แต่ต้องทำสายตาอิจฉาแต่ว่าในคราวนี้แหละจะสร้างชัยชนะอันสมบูรณ์แบบแล้วนำสัญญานามหลอดที่ท่านริมารุประทานมาให้มาครอบครองให้ได้เบนิมารุได้ทบทวนกับตนเองเช่นนั้นประสาทสัมผัสที่แผ่ขยายออกไปทั่วสนามรบก็ยังคงทำงานอยู่ดีจึงได้รู้ว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตในกองทัพของพวกเขาเลยเบนิมารุจึงได้กระตุกยิ้มผลลัพธ์ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนที่นายท่านริมารุได้อวยพรชัยชนะให้เทพธิดาแห่งชัยชนะก็ได้ยิ้มให้กับพวกเบนิมารุเสียแล้วมันสมบูรณ์แบบหลังจากนั้นเบนิมารุได้กล่าวกับยามุซ่าว่าเอาเถอะยื้อไปก็คงจะไม่มีอะไรน่าสนุกออกมางั้นก็ฆ่าทิ้งเลยก็แล้วกันเบนิมารุได้กระชับกูเลนขึ้น เขายกดาบที่ลุกไหม้ไปด้วยเปลวเพลิงขึ้นเหนือศีรษะของตนเองและฟันผ่าในครั้งเดียวตายในทันทีนั่นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการตายอย่างเจ็บปวดน้อยที่สุดแล้วนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความเมตตาของเบนิมารุก็ได้ละมัง ในขณะที่เบนิมาโลได้ตัดสินใจจะฆ่ายามูซา ยามูซาได้กล่าวขึ้นมาว่าอย่านะข้ายอมแพ้แล้วได้โปรดได้โปรดเถอะ ยามูซาเขาได้ร้องขอชีวิตเช่นนั้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้จิตใจของยักษ์แดง ผู้ต่างมันสั่นไหวได้เลยแม้แต่นิดเดียวในช่วงจังหวะที่จิตใจของยามูซาได้ยอมแพ้กับดักที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้อย่างดีโดยเจ้ามาเคแมนก็ทำงานร่างกายของยามูซาได้ขยับไปเองโดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่ต้องการราวกับว่าโดนเซ็นได้ที่มองไม่เห็นชักใยอยู่ เคแมนเขาเป็นบุคคลที่ขึ้นชื่อว่าไม่ไว้ใจลูกน้องของตนเองและเห็นพวกเขาเป็นเพียงแค่หมากที่ใช้งานได้เท่านั้นเองเมื่อหมากใช้งานไม่ได้ก็ต้องโยนมันทิ้งไปแต่ว่าโยนทิ้งธรรมดามันก็กลัวโลกว่าจะไม่จำเคแมนจึงได้มีวิธีการกำจัดหมากของตนเอง แบบวิธีการของพวกวิปริตยาโมซาได้หยิบลูกแก้วที่อยู่ในกระเป๋าของเขาขึ้นมาแล้วกินมันลงไปร่างกายของยาโมซาเองก็เริ่มที่จะปั่นป่วนจากภายในร่างกายก่อนที่ตัวของยาโมซาจะระเบิดออกมาได้กลายเป็นชิ้นเนื้อที่น่าขยะแขยงและสิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นก็คือคาราเมตีมอนเตอร์ที่ควรจะโดนริมุรุกำจัดไปเสียแล้วแต่ว่ามันได้ปรากฏตัวขึ้นมาบนพื้นแผ่นดินแห่งนี้อีกครั้งคาเลบดิสไม่สิอาจจะเรียกว่ามันคือเศษเสี้ยวของคาเลบดิสก็ว่าได้เบนิมาโลก็ควรจะกำจัดมันตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ได้ร่างกายที่สมบูรณ์แต่ว่าส่วนลึกของเขาเองก็อยากที่จะลองปะทะกับเจ้าปลานั้นอยู่นิดหน่อยเบนิมาโลจะได้ยืนดูอย่างไร้ความกังวลรอจนกว่าคาเลบดิสนั้นจะกลายเป็นร่างที่สมบูรณ์แบบของมัน ในขณะที่เบนิมาโลกำลังเผชิญหน้าอยู่กับคาเลบดิสบนเนินหน้าผาบาทหลวงหัวโล้นคนหนึ่งผู้บูชามังกรที่มีชื่อว่ามิดเลเขาคือชายหัวโล้นร่างใหญ่ในชุดของนักบวชจากภายนอกแล้วดูเหมือนว่าเขาจะเป็นบาทหลวงที่ใจดีแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ใช่เล่น พวกเขาคือกลุ่มคนที่บูชาแม่ริมเป็นดั่งพระเจ้าซึ่งในอีกความหมายหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ผิดไปเสียทีเดียวคนที่มิดเลกำลังต่อสู้อยู่ด้วยนั้นก็แข็งแกร่งมากๆคนคนนั้นก็คือหนึ่งในแม่ทัพของฝ่ายริมุรุนั่นเองกาบิลพอหลังจากได้ละทิ้งลักษณะนิสัยอวดเบ่งไปแล้วตัวของเขาก็เป็นคนที่ก้าวกระโดดขึ้นมาในความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วเลยล่ะแต่ก็ยังไม่รวมกับความทรมานที่มีรูปแบบในขอบเขตของเด็กสาวที่มีชื่อว่าอัลติมานั่นอีกกาบิลมีความต้านทานความเจ็บปวดลดทอนความเจ็บลงแต่ก็ไม่ได้ลบล้างมันให้หายไปเลยทีเดียว แต่สิ่งนี้เขาสามารถฝืนขีดจำกัดของร่างกายไปได้ไกลขึ้นหลายเท่าก่อนที่จะรู้สึกเจ็บปวดหอกสีน้ำเงินผลึกน้ำแข็งของกาบิล ได้ฟาดฟันโดยที่มีเป้าหมายคือมิดเล แต่ว่าทุกครั้งแล้วก็ถูกรับเอาไว้ได้ด้วยมือเปล่าของมิดเลทั้งกาบิลและมิดเลทั้งคู่คือดาโกนิลต่างกันก็เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นกาบิลวิวัฒนาการขึ้นมาจากลิซาร์ดแมนส่วนมิดเลเกิดมาจากดากอนมังกรธรรมดาที่มีบุตรกับมนุษย์จึงได้ออกมาเป็นดาโกนิลในรูปร่างของมนุษย์แบบพวกโซกา นาโกเนลโดยส่วนใหญ่แล้วจะสูญเสียความสามารถในการกลายร่างเป็นนักรบมังกร มิดเลก็เป็นเช่นนั้น แต่ว่ากาเบลนั้นได้ต่างออกไป เขามีความสามารถอย่างการแปลงร่างชุดเกราะมังกร ซึ่งเป็นความสามารถที่สูงกว่าการแปลงร่างนักรบมังกรที่คนในฮิริวมีกัน คนพวกนี้ในตอนแรกกาบิลก็มีแค่คนเดียว แต่หลังจากได้รับ gift ของนายท่านริมุรุก็มีหลายคนได้รับทักษะประจำตัวนี้ขึ้นมา หากว่ากาบิลได้ใช้ร่างมังกรต่อสู้ก็คงจะสามารถเผด็จศึกมิดเลลงได้แล้ว เพราะว่าในตอนอยู่ในร่างนั้นตัวของกาบิลจะไปถึงจุดสูงสุด จุดของ disaster หรือว่าภาวะภัยได้เลยทีเดียว แต่ว่าร่างกายมังกรของเขานั้นก็มีผลสะท้อนกลับที่รุนแรงจึงไม่อยากที่จะใช้งานมัน เลมิดเลได้กล่าวกับกาบิลว่าเขาเองก็แข็งแกร่งไม่ใช่เล่นเลยนี่นาทำยังไงถึงได้ไปรับใช้สลามนั่นได้ล่ะเนี่ย พอได้ฟังคำถามนั้นกาบิลก็ตอบว่าเย้ฮ่าฮ่าฮ่า พูดอะไรกันนะขอรับ ถ้าเทียบกับท่านริมุรุแล้วตัวข้าก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะขอรับ กาบิลเขาได้ตอบกลับออกมา ได้ตามมาด้วยหอกที่ฟาดฟันลงไปในแนวราบ เล็งไปที่สีข้างของมิดเล แต่ว่าการโจมตีนั้นก็ถูกอ่านทางออกจนหมดเปลือก ได้ถูกรับเอาไว้โดยมิดเลด้วยมือข้างเดียว นักรบผู้บูชามังกรมิดเลได้ขยับตัวอย่างรวดเร็ว มือขวาของเขาได้กำเอาไว้แน่น ได้เล็งไปที่ปลายคางของกาบิล พลังของหมัดนั้นหากว่าโดนเข้าไปเต็มๆระดับแค่กาบิลเองก็คงจะน็อกไปในทันทีเลย กาบิลที่โดนกำปั้นสวนกลับมาเขาได้พูดออกมาว่าเฮ้ยยาอันตรายนะขอรับ กาบิลที่หลบออกมาแบบตรงไม่ได้ เพราะว่าอาวุธของตนเองนั้นได้ติดอยู่กับมือของอีกฝ่าย กาบิลเขาหลบด้วยการเอนตัวในอากาศที่น่าหวาดเสียว ปฏิกิริยาตอบสนองของกาบิลนั้นยอดเยี่ยม เพราะการฝึกแบบตัวต่อตัวกับอัลติมา บางทีแล้วเรียกว่าความพยายามเอาตัวรอดมันจะดีกว่า เพราะว่าอัลติมานั้นเลี้ยงกาบิลแบบถึงชีวิตเลยทีเดียว เพราะแบบนั้นการตอบสนองต่อการโจมตีโดยตรงของกาบิลจึงยอดเยี่ยมที่จะสามารถหลบการโจมตีของมิดเลไปได้ แต่ว่ามันก็ไม่มากพอที่จะทำให้เขาโจมตีโดนมิดเล ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นมือขวาของจอมันไม่ลิมได้ มันเป็นการต่อสู้ที่โจมตีกันที่ไม่โดนกันสักพักหนึ่งแล้ว ถึงอยากจะลองใช้วิธีลุมดู แต่ว่าพรรคพวกของพวกเขาเองก็รับมือกันอยู่ ทหารเกือบ10นายของหน่วยฮิริวก็กำลังลุมรองหัวหน้าหน่วยของผู้บัญชาการ ผู้บูชามังกรอยู่ ชายคนนั้นไม่ชื่อว่าเฮอร์เมส ถึงจะเป็นดาโกนิลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าระดับมันก็ต่างกันมากจนเกินไป ถ้าเปรียบเทียบแล้วเฮอร์เมสคนนั้นก็เป็นระดับผู้บริหารของจอมันไม่ลิม ในขณะนั้นมิดเลได้กล่าวขึ้นมาว่า เก่งแต่หลบจริงๆเลยนะ งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง มิดเลได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วพอได้คว้าไปที่หัวของกาบิลเอาไว้ หลังจากนั้นก็จับกระแทกลงไปที่พื้นอย่างรุนแรง พื้นดินได้แตกกระจายเป็นวงกว้าง กาบิลเองก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดบนใบหน้า มันคือผลของทั้งความต้านทานความเจ็บปวดและ barrier หลายชั้นที่ปกป้องเขาอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังอันตรายอยู่ดี เพราะการเคลื่อนไหวและการหลบหลีกถูกจำกัดเอาไว้อย่างหมดรูป และมิดเลได้กล่าวว่าข้าไม่ชอบฆ่าเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์หรอกนะ ท่านเมลิมและท่านริมุรุเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ดังนั้นแล้วข้าจะทำให้สงบเท่านั้น ไม่ต้องกังวลหรอก เมื่อได้ยินเช่นนั้นกาเบรียลก็ตอบว่าแกฮ่าฮ่าข้าเองก็ไม่กลัวหรอกนะขอรับ ถึงการเคลื่อนไหวจะถูกผนึกเอาไว้ แต่ว่าก็ใช่ว่าชัยชนะจะถูกผนึกเอาไว้ด้วยเสียหน่อย แม้ว่ากาเบรียลจะอยู่ในสภาพที่เคลื่อนไหวก็ยังลำบาก แต่ว่าจิตใจในการต่อสู้ของเขานั้นก็ยังไม่ได้หายไปไหน มิดเลได้ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย เขาเองก็ได้กำหมัดแน่น ใช้สายตาเล็งไปยังจุดที่ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายถึงตาย จากนั้นก็ได้ปล่อยหมัดออกไป ในจังหวะนั้นที่เขาคิดว่า จัดการแม่ทัพของศัตรูไปแล้วคนหนึ่ง หมัดของเขาก็ไปถึงเป้าหมาย แต่ว่าสิ่งนั้นก็กลับไม่ใช่กาบิลที่ควรจะอยู่ตรงนั้น แต่หมัดของมิดเลไปโดนพื้นที่เต็มๆ จนได้สร้างหลุมขนาดใหญ่ทิ้งเอาไว้ กาบิลก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่ว่าตอนไหนกัน มิดเลแสดงสีหน้าที่ตกใจออกมาอย่างชัดเจน กาบิลที่หายไปจากจุดนั้นได้กล่าวออกมาว่า เหรอ บอกแล้วไงขอรับว่าชัยชนะไม่ได้ถูกผนึกไปด้วยเสียหน่อย พอได้ฟังคำกล่าวของกาบิล มิดเลก็ถามว่าได้ยังไงกัน กาบิลได้โผล่ขึ้นมาทางด้านหลังของมิดเล หอกประจำตัวของเขาได้จ่อไปที่ต้นคอของมิดเล เพียงแค่สะบัดเบาๆ คอของมิดเลก็คงจะหลุดออกจากบ่าไปเสียแล้ว ในระยะเพียงแค่นี้กาบิลไม่มีทางพลาดหรอก หากว่าได้ลงมือจริง กาบิลหลุดออกมาจากการจับกุมของมิดเลได้นั้น ก็เพราะว่าสุดยอดของขวัญที่เขาได้รับมาจากริมาโล การบงการโชคชะตา และการเหนี่ยวนำเส้นทางชีวิต นั่นคือเอกลักษณ์หลักของเฮอริออสสตาร์ของกาบิล ที่โดนจับทุ่มก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วกาบิลก็หลบได้ แต่เลือกที่จะไม่หลบ ทั้งหมดนี้ก็คือแผนการที่เสี่ยงมาที่กาบิลเขาได้คิดออกมาในเสี้ยววินาที ใช้ความสามารถนั้นที่สามารถใช้ได้เพียงแค่วันละครั้ง เขียนทับโชคชะตาเดิมที่ตนเองได้ถูกต่อยจนสลบไป ออกมาเป็นผลลัพธ์ใหม่ที่เขาได้หลุดออกมาได้ หากว่าใช้เป็นแล้วนี่ก็คือความสามารถที่พลิกเกม แบบที่นายท่านริมุรุของเขาหรือว่าท่านอัลติมาได้บอกมาจริงๆด้วย กาบิลเขาได้คิดแบบนั้น รองหัวหน้ากลุ่มของผู้บูชามังกรเฮอร์เมสเอง เมื่อโดนกองกำลังของฮิริวที่ขนกันมาเข้าลุม ถึง 30 นายก็พ่ายแพ้ลงจนได้ สองคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกองกำลังของจอมันไม่ลิมได้ถูกโค่นล้มลงแล้ว กาบิลก็ไม่ได้ต้องการที่จะฆ่า อย่างที่มิดเลเขาเคยพูดเอาไว้ ว่านายท่านริมุรุของพวกเขา กับนายท่านเมลิมที่เป็นเจ้านายของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน ก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แรงกดดันแกนเวทมนต์อันมหาศาลอันน่าสยดสยองก็ได้แผ่ขยายมาจนถึงปลายแถวของสนามรบแห่งนี้ ในตอนนี้ความวุ่นวายได้มาแล้ว มิดเลและกาบิลเองก็รับรู้เช่นกัน พวกเขาจึงได้สงบศึกกันชั่วคราว มิดเลได้สั่งให้นักบวชคนอื่นๆรักษาบาดแผลให้กับหน่วยฮิริวของกาบิล โดยใช้ Recovery หนึ่งในบทปาฏิหาริย์ของพระเจ้า มิดเลได้มองไปยังจุดที่ห่างไกลออกไป ด้วยพลังของเนตรมังกร แม้ว่าจะยังไม่เทียบเท่ากับพลังของจอมมารเมลิม แต่ว่าก็ดีพอที่จะมองเห็นภัยร้ายจากที่ไกลๆได้ และมิดเลได้กล่าวว่านี่มันแย่มาก พอได้ฟังมิดเลกล่าวแบบนั้นเฮอร์เมสก็ตอบว่า นี่มันแย่สุดๆไปเลย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงจะหายไปละมั้ง พอลูกน้องได้พูดแบบนั้น มิดเลก็ตอบมาว่า ไม่หรอกที่นี่คือสนามรบ ถ้าคาลิบดีได้กลืนกินซากศพรอบๆ ก็อาจจะกลายพันธุ์เป็นอะไรแปลกๆที่แข็งแกร่งกว่าต้นแบบเสียอีก ก่อนที่มันจะหายไป ทำไมเจ้ายักษ์แดงที่อยู่ตรงนั้นถึงยังคงยืนมองเฉยๆล่ะ มิดเลเขาได้พูดออกมาเช่นนั้น เขามองเห็นตัวของเบนิมาโลที่กำลังยืนเก๊กท่าอยู่ ถ้ากำจัดมันได้ก็ควรจะกำจัดไปตั้งแต่แรก แต่ไปยืนรอให้มันได้ร่างสมบูรณ์แบบทำซากอะไร หลังจากได้ฟังคำกล่าวของมิดเลกาเบรียลได้พูดขึ้นมาว่า นั่นควรจะเป็นท่านเบนิมารุนะขอรับ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลหรอกขอรับ แม่ทัพใหญ่คนนั้นก็คือคนที่แม้แต่ท่านริมารุราชาของพวกเราก็ยังเอ่ยชมถึงความสามารถ เพราะแบบนั้นความแข็งแกร่งก็เป็นระดับต้นๆ กาเบรียลที่เห็นว่าคนที่รับมือกับคาลิบดิสที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็คือแม่ทัพใหญ่ จอมพลเบนิมารุคนนั้นความกังวลก็ได้หายไป ทั้งเทมเพสเป็นที่รู้จักกันดีในความสามารถของเขา ความแข็งแกร่งที่อาจจะพอๆหรือว่าเหนือกว่าพวกตระกูลจอมมารเลยด้วยซ้ำ หนึ่งในสามผู้แข็งแกร่งเบนิมารุคือหนึ่งในนั้นด้วย เพราะขึ้นชื่อเรื่องเฉียบคมในด้านกลยุทธ์สงครามและการนำทัพ แต่นอกเหนือจากนั้นแล้ว สิ่งที่ทำให้เขาได้แข็งแกร่งก็คือสไตล์การต่อสู้ที่ปลายดาบของเขาและละอองแห่งเวทมนต์ผสมผสานเข้ากันอย่างลงตัว เหล่าผู้คนในสนามรบแห่งนี้ต่างก็มุ่งความสนใจไปที่เบนิมารุกับคาเลบดิสที่กำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา คนที่รู้จักเบนิมารุดีทุกคนก็วางใจและปล่อยให้แม่ทัพของพวกเขาจัดการ ส่วนคนที่ไม่รู้จักพวกเขาก็คิดว่านี่มันแย่แล้ว ถึงคราวที่จะต้องตายแน่ๆ และบางคนเองก็เริ่มที่จะวิ่งหนีแล้วไม่ได้สนใจสนามรบ ส่วนบางคนก็หาที่หลบซ่อนเพื่อไม่ให้คาเลบดิสได้เจอตัว ถ้าหากว่ามันเจอตัวเข้า มันก็คงจะดูดกลืนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และฟื้นคืนชีพขึ้นมา เรียกได้ว่าเหล่ามนุษย์มารที่เป็นลูกน้องของจอมันเคแมนต่างก็ตกอยู่ในความหวาดกลัว พวกพ้องก็โดนสังหารไปมากกว่าครึ่ง และคราวนี้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องมาเจอกับภัยพิบัติอย่างคาลิบดิส ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า